สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการ Minecraft นะครับ จะมาเอาชีวิตรอดคืนแรกกับนี่นะครับเพื่อนผมนะครับ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ นี่คือทีนะครับผม เดินสำรวจก่อนปะ
เฮ้ยเราจะเดินสำรวจก่อนเจ๊
เฮ้ยเหี้ยเอา hard เลยวะ
เอา hard เลยเหรอ
อืมเปิด hard เลยนี่แหละเฮ้ยมีแกะว่ะเฮ้ยเฮ้ย อยู่อยู่อยู่แกะก็หายไป what
ฮีโร่บาย นี่มันฮีโร่บาย
ไม่นะ
เฮ้ย
ตรงนั้นเอ่อ ต้นไม้เอ้ยอีกทีหมู่บ้าน มาเร็ว ไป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 โอ้โหเรากูสร้าง
ไอ้เหี้ย
map ทีไรได้เจอหมู่บ้านทุกทีเลยว่ะ ดีดีไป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 อู้ใหญ่ใหญ่จัด
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันสวัสดิ์ฟ้าประทาน
เฮ้ยเหมืองก็เยอะว่ะแกะก็เยอะ เราไม่ฆ่าแกะนะไม่เอาอุ้ยมีมีเหล็กว่ะแต่ว่าเวอร์ชันนี้เหล็กขุดยากมากเลยนะเว้ย
เออจริงขุดยากแล้วก็แต่ว่ามันเจอง่ายนะเวอร์ชันนี้เจอง่ายมากเลย
อืม พัฒนาว่ะอุ้ย
อืม
โคตรใหญ่อ่ะโอ้ยเหี้ยกูหิวจะตายแล้วเลย <laughs> วิ่งนิดวิ่งหน่อยเอง
โอ้เชี่ยมันอยู่ตรง
ปรับ hard เลยนะเว้ยจริง
รู้ว่ะว่าแล้วแม่งทำไมมันแปลก
อุ้ยชาวบ้านยิดเคเอ้ยมี iron golem ด้วย
ๆเฮ้ย
เฮ้ยมีสรรพสัตว์ทุกสิ่ง โอ้โห
ลองไปตบมันสักทีดิรู้เรื่องอะ
เข้าเข้าหมู่บ้านมากูโคตรแหลกเลยสัส
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงดูหมู่บ้านดิโคตรสวยอ่ะ
จริง
เฮ้ย
มึงอยู่ไหนนี่
โอ้กูได้ขนมปังอ๋อคืนนี้กูไม่ต้องละกูไม่ต้องหาของกินละ
ทำไมอ่ะมึงไปปล้นเขาเหรอ
เฮ้ยกูไปโดมา
โอ้โคตรอร่อยแล้วกูล่ะ
กูหาไม่ดิ
เฮ้ย อืม โอ้โหลั่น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 โอ้ <laughs> เอาใหญ่แล้ว เฮ้ยในของกินวะ
เฮ้ยนี่นี่เชื่อกูบ้านนี้มันต้องมี เฮ้ยไอ้เชี่ยเด็กแว้นมา
ใช่เหรอ ไม่เป็นไรเสียงไม่เข้าดิเบอร์
เฮ้ย โอ้ยเจ๊เชี่ยอย่างดังอ่ะ
เราไม่คิดจะตัดไม้กันเลยเหรอ
เฮ้ยเจมันมีเตาหลอมอ่ะ
ทำไมจะปล้นเหรอ
เออเออมันมันหลอมแร่เร็วมากเลยเว้ยกูจะปล้นมัน
เราจะ เราเราอย่าเรียกว่าปล้นเว้ยเราต้องเรียกว่าขอยืม
เออยืมยืมยืมเดี๋ยวค่อยมาคืนทีหลัง
ไม่ตัดไม้บ้างเหรอ
เฮ้ยกูก็ตัดอยู่
อ๋อ จะอยู่บ้านเขาหรือว่าสร้างเอง
เฮ้ยสร้างเองดิคนเราอ่ะ
อีได้ว่ะไอ้เหี้ยสุดยอด
เราต้องพัฒนาเอง
เอาเรื่อง
ประเทศเสือกไม่พัฒนา
เฮ้ย เล่นมุกเยอะกูตัดต่อเยอะแล้วเนี่ย ใส่จังหวะช็อตเอ้ย เอ้ยกูได้สิบสิบ point ว่ะจากการตัดไม้
จริงเหรอเข้าถ้ำก่อนแล้วอย่างแรกกูไม่ไหวแล้ว อุ้ยเจกูตก
ตกไปไหนเฮ้ย
อยู่ในถ้
อยากต่อยกับโกเลมว่ะแต่ว่ากูกูต้องกูต้องเดินไกลอ่ะไม่เอา
ำเดี๋ยวรู้เรื่องเลยอ่ะต่อยกับมันอ่ะ
เอ้ยกูลืมลืมว่ากูหิวด้วยว่ะ
เฮ้ยกูมีของกินเยอะแยะ
เฮ้ยไม่เป็นไรตรงนี้มีของกินเต็มเลย ไปไหนแล้วนี่ทำไมไม่เห็นชื่อมึงแล้วนี่
อยู่ในถ้ำ
เฮ้ยตรงนี้มีประตูนั่นอีกแล้วว่ะประตูไอ้ที่มันเอาไว้แบบไปไปนรกอ่ะเศษประตูอ่ะ
ไหนวะเฮ้ยจริงเหรอ
เนี่ยด้านหน้าเนี่ย
ด้านหน้าไหนวะหน้าหมู่บ้านเหรอ
หน้ากูเนี่ยมึงอยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> แล้วชื่อมึงไม่ เออกูอยู่เอาเอาไงดีวะเนี่ยกูอยู่ตรงเนี้ยกูอยู่ตรงระฆังอ่ะ เนี่ยมึงหันเออนั่นน่ะ
อ๋อ
น่าเห็นไหมเศษประตู
ไหนวะ
เนี่ยตามกูมาดิ ตามมาลวน
เฮ้ย
เฮ้ยมึงแซงกูแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่นะของของฉัน เฮ้ยเราจะได้ไปประตูนรกกันเลยเหรอวะ part แรก
เฮ้ยเจ
มีอะไรบ้างอะ
เจ
มีอะไรบ้าง
กูรู้จักนี่เปล่า
ไม่มีอะไรเลย ไหน
ไม่มีไอ้เหี้ยแล้วมึงดูกู
โอ้ไม่นะ อ้าว แล้ว
โอ้แบ่งกันคนละครึ่งท่อนเจกูขีของเกงแล้วกัน
ช ดคนละครึ่งท่อน
ของเกงเสื้อหน่อยมันอนาจารไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเอาหมวกดิมันเท่อะเอ้ยลองเออหมวกหมวกหมวกมันเท่
เฮ้ยมึงเอาไปหมดเลยกูใช้อันเดียว
ชิดเค เฮ้ย protection สองด้วยนะเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเอ้าไอ้เหี้ยกูขุดทองทองหายเลย
เอ้าทำไมอะ
กูเสือกขุดกับที่ขุดทอง
ตายเลยเฮ้ยงัว ไอในใน TikTok อ่ะพอกูมีกูพูดว่าตีหกอ่ะตีหกอ่ะ คนแซวกูเต็มเลย
จริงเหรอ
<laughs> ทำไมอ่ะก็กูพูดแบบนี้อ่ะมันแปลกตรงไหนวะ
เฮ้ยมันคือลักษณะของคนใต้โดยเฉพาะเลยนะเว้ยนั่น
เออทุกคนฟังไว้นะครับ นี่แหละ
เฮ้ย พีซี
อะไรวะ
เอ็นพีซีมันขวางกูอะกูจะกูจะโดของแล้วมันแบบมันมายืนบังหน้า
ต่อยมันเลย
เหมือนมันรู้อะว่า
ถ้าเราต่อยถ้าเราต่อยมัน iron golem จะยุ่งกับเราปะ
กูไม่รู้อ่ะอันนี้ กูไม่อยากลองด้วย
กูอยากวะกูกูเป็นนักวิทยาศาสตร์
ต้องทดลองเฮ้ยเอ้า
เฮ้ยตรงนี้มีที่ตัด
เฮ้ยเจ
สร้างบ้านตรงไหนดีวะ
เฮ้ยเจ
เฮ้ย
เจกูแตก
<laughs> เฮ้ยแล้วมันเดินมาหากูทำไมนี่เฮ้ย อ๋อไม่เกี่ยว
กูไปต่อย เอ็น พี ซี เหี้ย
โอเคนะครับการทดลองครั้งนี้ประสบผลสำเร็จ
กูต่อยอุ้ยเจ๊เหี้ย เกาะเกาะสองสัตว์เลือดกูเต็มหลอดกูโดนตีเปาะทีเดียวตายเลย
เอ้ย iron กูเอ้ยแล้วมึงวิ่งมาถูกปะเนี่ย
เฮ้ยถูกถูกถูกทำไมมันโหดจังวะเหี้ย
ก็ปกติปะ
เปาะทีเดียวแตกโอ้โหเกินไปบางที
เอ้ยเรายังไม่ได้สร้างบ้านเลยแต่ว่ามืดแล้วนะเว้ย
เฮ้ย อย่าพูดถึงสร้างบ้านเลยไม้กูมีอยู่สองท่อนในสัตว์
<laughs> ไหนบอกว่ามึงตัดแล้ววะ
เฮ้ยกูก็ตัดแล้วไงนั่นแหละก็ตัดแล้วเหลืออยู่สองท่อน
อ๋อตัดตัดแค่นั้นใช่ปะ
เออเขาเอากินพอใช้อะพอประมาณพอเพียง
อย่าตัดนะ พอเพียงหรือขี้เกียจ
<laughs> เราเน้นวิ่งเล่นมากกว่า อ๋อกูว่าแล้วทำไม
สร้างบ้าน
iron golem มันโหดไอ้เหี้ย มึงปรับ hard นี่หว่า ทีเดียวแตกเลย
เออ ตบทีเดียวเลยเหรอวะ
เออทีเดียวจริงๆเว้ยทีเดียวเลย
ของตกเต็มเลยว่ะ
เนี่ยเนี่ยมึงดูดิทีเดียวแตกเลยเว้ย มึงอย่าไปยุ่งกับ เอ็น พี ซี ดีกว่านะเชื่อกู
เฮ้ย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 
เฮ้ยมึงอย่าไปยุ่งกับมันนะเว้ยไม่
ไม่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 ซอมบี้เด็กใส่ชุดทองเต็มตัวเลย
ทีเดียวแตก
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอุ้ยทีเรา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 สร้างบ้านไม่ได้แล้วว่ะ
เจเจเข้าบ้านนอนเข้าบ้านนอนขโมยบ้าน เอ็น พี ซี ไป
เฮ้ย คนละหลังเลยเดี๋ยวนอนคนละหลังก่อน หาเตียงที่อยู่ก่อน
เดี๋ยวกูโดก่อนกูโดเตียงเอ้า
เฮ้ยมันจะกัดซอมมันจะกัดมันจะกัด เอ็น พี ซี กู
เฮ้ยเฮ้ยนอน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 ด่วนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาเตียงไม่เจอ เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว เจอแล้วกูเจอแล้วเออ เฮ้ยนอนไม่ได้มีปีศาจอยู่ใกล้กู
โอ้ยเหี้ยชิบหายกูนอนรอแล้ว
เออมึงนอนรอเลยเดี๋ยวกูหาที่นอนใหม่ก่อน โอเคนอนแล้วโอ้โห
โหดจริงแม่งโหดจัด
เฮ้ยมันจะกัดเอ้า เอ็น พี ซี กูกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยชิบหาย
เห็นในน้ำปะ
วิ่งบิด
เห็นในน้ำปะ ทำไมมันเยอะจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอทดสอบ damage skeleton หน่อย
กูว่าแรงนะ
โอ้เจ
ไหนวะ
แป๊บนึงนะ ครึ่งหลอดเอง
โอ้ยครึ่งหัวใจเองไอ้ไอ้ที ทีที
เออโอ้ยแค่นี้ไม่ขึ้นโอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊สองหลอดสองหลอด
ที เฮ้ยเฮ้ยชุดชุดมันหล่นชุดมันหล่นชุดมันหล่นใส่กูดิ
เหี้ยสองหลอด
อือทองเต็มตัว
เจมตีทีเด็กเด็ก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 
เอามันกลายเป็นมันกลายเป็นผีน้ำไปแล้ว
เฮ้ยเจ๊กูวิ่ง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 
เอาดิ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 ไอทีกูมีชุดโอ้ยใครยิงตูดวะที่เอาหมวกไป
โอเคโอเค
อ่ะทิ้งละ
สวย
เฮ้ยใครมันยิงนักหนานี่ เฮ้ยได้สิบคะแนนจากการให้ของเพื่อน
โคตรเหี้ยเลย
อันนี้เป็นถ้ำแต่ว่านี่เป็นบ้านและไอ้นี้มันตามกูทำไมนี่ อ๋อกูถือซีดนี่ว่าไก่ตาม
เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
ลืมลืมลืมเอาใหม่อันนี้เฮ้ยแกะเหี้ยตกใจหมด
เฮ้ยเจ เจ เจช่วยกูด้วยเจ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 แมงมุมแมงมุมแมงมุมไอ้เหี้ยกูไม่ชอบมัน
ฮะ ก็ต่อยมาดิ สร้างบ้านอยู่
เนี่ย
สถาปนิกโนหนึ่งจำไว้
นี่มึงเห็นไหมนี่นี่ตา
เย้กี้เอาใหญ่งั้นคืนนี้มึงอย่าเข้าบ้านนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตายดิ
สู้สู้สู้
ไปเลย
ไอเอาอันนี้ไม่ใช่บ้านเหรอนี่
เฮ้ยนี่คือบ้านเว้ย
งั้นเราขุดลงไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ
เออเผื่อจะเจอของดี
เดี๋ยวทางบ้านก็ให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อยแล้วกันบ้าน
ไมครับ hardcore ของจริงว่ะ
หิวอีกแล้วไอ้ <laughs> วัด
เดี๋ยวแป๊บนึงกูไม่กูไม่มีไฟกูไปจิกของแป๊บ
ไปขุดในเมืองดิ ไปอย่าอย่าไปลักของในหมู่บ้านดิ น่ากว่าแล้ว ไอ้โจนี่
เฮ้ยยืมยืมยืมนิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อยืม
เขาไม่ว่า
โอ้โหสว่างเลยว่ะเออเอาเรื่องสว่างแล้วดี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 
เขาไม่ว่า เฮ้ย เอ็น พี ซี มันก็ยังไม่ เข้าไปแล้วพอพอกูถามมันมันก็แค่
อันนี้อันนี้บ้านชั่วคราวนี่ชั่วคราวชั่วคราว
แต่กูไม่ว่าอะไร เขาน่าจะอยู่สักสองอีกสองสาม อี พี
<laughs> อะไร
อี พี นี้เราต้องได้เว้ยเราต้องได้เราต้องเอารอดเอาตัวรอดได้เว้ยกูไม่รอดแล้วไงเมื่อกี้กูโดนโกเลมตบตายอ่ะ
ไม่ไหวว่ะ challenge เราพังแล้วว่ะตอนแรกกูจะทำ challenge แบบห้ามตายในโหมด hardcore มึงเปิดซิงไปแล้วอะ
โอ้ แล้ว ตัวตัวแรกเลยเจว่าโกทีเดียวตายเลยอ่ะเอ้ยแม่งแรงจัดเลยเว้ย หรือเพราะว่ากูใส่กรอบทอง
ใช่เหรอเกี่ยวเออว่ะเกาะทองมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนานี่ว่ะ
แต่แม่งแรง เฮ้ยแต่แม่งโปรเทคเลยนะเว้ย
protect แต่มันก็ยังเป็นทองนะเลย
หนึ่งทองแม่งไร้ค่าไร้ประโยชน์
แต่ว่าชีวิตจริงกูเอานะ
ขายอย่างเดียวอ่ะ
เอ๊ะแปลกๆเว้ย
สร้างบ้านสร้างบ้านยังไงให้เหมือนเมืองเว้ย
เออ
ทำไมกูไม่
เออไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้
กูตัดไม้ก่อนมึง
นี่เราอ่าน
อ้า ตัดไม้ตัดไม้
เก่งว่ะคนสร้างมันเก่งจริง เฮโด ประตูชัยบ้านเรานี่หว่าเก่งจริง
โอ้ใช่แค่
แถมบ้านเราก็มีเตียงแล้วไม่ต้องคราฟด้วยอะ ทำไมกูดูต่ำต้อยเลยวะในขณะที่กูตัดกับขวานไม้ <laughs> มึงตัดกับขวานยีเลอร์
มันตรงตัดตึง เจ้กูได้ชื่อคลิปแล้ว เริ่มต้นมาก็โดนโกเลมตบตายเลย โคตร
โอ้ขุดแป๊บเดียวเองได้ดินชุดกว่าแล้วเนี่ย เฮ้ย
เข้าบ้านแต่ว่า
ลองหาทรายมาให้กูดิกูจะทำกระจก
เออ
โอเค เราย้าย crafting table โอ้แถวนี้แกะเยอะมากเดี๋ยวเราต้องทำฟาร์มสัตว์ละ
เฮ้ยเจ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 
ฮะ
มึงรอรับเจเจมึงรอรับกูนะเจ
อะฮะ
เอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย มันจะเกิด
ปัด มึงดูกูดิมึงเห็นไหมมึงเห็นเมื่อกี้ไหม
เห็นเห็นเห็น เฮ้ยแต่ถ้ากูตายกูไปเกิดนู่นแล้วเว้ย เกิดนู่นเลย
มึงเห็นเมื่อกี้ไหมเจ
กูไปเกิดนู่นเลยจริง
ไอ้เหี้ยแม่งแรงจัดเลยกูต้องใช้เกาะอะไรวะถึงจะสู้กับมันได้
น่าจะเกาะไอ้นั่นอะที่เป็นแร่ใหม่อะ
ไอ้เหี้ย
Netherite อะ
คือมึง ไม่เกินไปเว้ยอีโกเลมเชี่ยเนี่ย
เอาแล้วครับก็จบกันไปสำหรับ อี พี คืนแรกนะครับเราก็ได้บ้านแล้วนะแล้วก็ไอทีก็ตายกันรัวๆเลย โอเคนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว